สวัสดีค่ะตอนนี้กำลังกลับกรุงเทพค่ะ
มาแล้ว Socialcam
กรุงเทพก็คือ
สิ้นสภาพ
สองสาม ทำอะไรกันอ่ะ
ถ่ายรูป ซักผ้า
อ่า ไปไหนมา
ไปพยายามพยายามจะไป <laughs> ระนองเกาะพะยามภูเก็ตบ้านคุณต้น
อ่า อ่า อืม
ไหว้พระ
อืม
ไปมีเรื่องกับชาวบ้านเขาไปทั่วเลย
เออ
ดูคนข้างหลังดิ
<laughs> พี่ตู่ไม่น่าจะสารภาพป่ะ
อย่ามายุ่งกับฉัน
<laughs> มิน มินไม่ได้สารภาพเอาไปคุยเลยเอาไปคุย เอาไปคุยกันสองคนก่อน
ใครอ่ะ
Socialcam Socialcam
คุยกับใครอ่ะ
คุยคุยกับตัวเองนี่คุยกับตัวเองก่อนแล้วคุยกับน้องด้วย
คุยอะไร
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เอาเลยสวัสดีค่ะ
ตอนนี้กำลังจะกลับกรุงเทพนะ ตอนนี้ถึงส อยู่สนามบิน อยู่สนามบินภูเก็ตกำลังจะกลับ
เอาแนวนอนนี่แนวนอนแนวนอน
สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะขอต้อนรับสู่สายการบินแอร์เอเชียค่ะเที่ยวบิน
จะบอกว่า ชูอ่ะโดน
G F D สามศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ
โดนเรื่อง
เอฟ ดี สามศูนย์หนึ่งแปด ซึ่งจะนำท่านไปยังท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองค่ะ
พวกเครื่องสำอางเกินหนึ่งหนึ่งพันหนึ่ง
หนึ่ง
เพื่อความ
ร้อย
ร้อย
ปลอดภัยขอความกรุณาทุกท่านปิดสวิตช์โทรศัพท์มือถือตลอดการเดินทางค่ะ
หนึ่งร้อยซึ่งตรวจจากสนามบินดอนเมืองอ่ะ
ไม่ผ่าน
กรุงเทพอ่ะผ่านแต่พอ
และขอเรียนให้ทราบว่าเที่ยวบินของเรามีการระบุหมายเลขที่นั่งนะคะ
มาที่ภูเก็ตไม่ผ่านคือต้องเอาออก
สำหรับแถวที่หนึ่งถึงแถวที่ห้าแถวที่สิบสองและแถวที่สิบสี่
เออ ทำเรื่องร้องเรียนนะ แต่ก็ไม่เกิดประโยชน์ก็เลยคิดว่าช่างมัน
เราขอสำรองไว้สำหรับผู้โดยสารที่ซื้อบริการ hot seat ค่ะ
เราไม่ แคร์
หากท่านต้องการความช่วยเหลือนะคะ ขอความกรุณาติดต่อพนักงานต้อนรับขอบคุณค่ะ
บายบายภูเก็ต
Evening, ladies and gentlemen.